เทศบาลนครนครสวรรค์เร่งซ่อมท่อประปา สิบ นิ้วแตกอย่างเร่งด่วน นายจิตรเกษมนิโรธธนรัตน์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครสวรรค์เร่งสั่งการเจ้าหน้าที่เร่งซ่อมแซมท่อเมนขนาด สิบ นิ้วแตกบริเวณภายในสถานีผลิตน้ำประปาโกสีทำให้น้ำไม่ไหลบริเวณ ถนนโกสีทั้งหมด ถนนสวิถีทั้งหมด ถนนมาตุลีฝั่งร้านฮอนด้าสุภสิน ถนนอารักษ์ตลาดสะพานดำ โรงเรียนนวมินทราชูทิศจนถึงซอยโกสีหนึ่ง ทำให้ประชาชนไม่มีน้ำใช้เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน แก้ไขปัญหาทันทีณเวลานี้ท่อเมน สิบ นิ้วซ่อมเสร็จแล้ว แต่มีท่อเมนแปดแตกเพิ่มอีกจุด ท่อเมน แปด นิ้วแตกใต้พื้นโรงกรองน้ำหนึ่ง ต้องใช้คนขุดเครื่องจักรขุดไม่ได้ทำให้งานล่าช้าครับขออภัยมาณที่นี้ เทศบาลนครนครสวรรค์ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และการถวายพระพรพระบาทสมเด็จพรเจ้าอยู่หัว และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม โดยมีนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ประธานในพิธีพร้อมด้วยทหารตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการนายจตุรวิทย์นิโรธธนรัตน์ รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่เทศบาลนครสวรรค์ร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของผู้นำศาสนา และพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายเป็นพระราชกุศล
รายงาน
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย